สวัสดีค่ะ ช่วงเข้าครัวกับป้าเล็กวันนี้มีเมนูง่ายๆแต่หอมอร่อยมากๆเลยค่ะมาฝาก วัตถุดิบและเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะคะ มีปีกบนไก่ซอสฝาเขียวพริกไทยแล้วก็น้ำมันค่ะ นำน้ำมันใส่กระทะลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วนำปีกบนไก่ที่ล้างทำความสะอาดแล้วลงมาใส่ในกระทะเลยค่ะ หลังจากนั้นก็คนคลุกเคล้านะคะ ให้ปีกบนของเราเข้ากับน้ำมันก่อนที่จะปิดฝานะคะ คลุกไปคลุกมาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เพื่อที่ปีกไก่ของเรานะคะ จะได้ไม่ติดกระทะมากนะคะ เวลาที่เราปิดฝาแล้ว สาเหตุที่เราต้องปิดฝานะคะ ก็จะเป็นการอบให้เขาสุกเร็วขึ้นค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ ปิดฝาไว้สักครู่นะคะ เราก็มาเปิดนะคะ แล้วก็คนค่ะ ก็ แบบนี้นะคะ นี่เลยเขาก็จะเริ่มติดกระทะนะคะ เราก็แซะๆเขาออกนิดนึงค่ะ ใจเย็นๆนะคะ สาเหตุที่ปีกบนของเราติดกระทะนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะ เพราะว่าเราใส่น้ำมันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ เราก็จะแซะๆเขาออกจากกระทะให้หมดนะคะ แล้วก็จะกลับด้านให้เขาสุกเหลืองเสมอกันค่ะ ลืมบอกไปนะคะ ช่วงที่เราใส่ไก่ช่วงแรกนะคะ ให้เราใช้ ไฟแรงเลยค่ะ ไก่ของเรานะคะจะได้กรอบนอกและก็นุ่มในนะคะ เมื่อเรากลับด้านแล้วนะคะ ก็ให้เราใช้ไฟกลาง ค่อนไฟแรงนะคะ ไฟกลางค่อนไฟแรงค่ะ พอเรากลับด้านเสร็จครบทุกชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาไว้อีกครั้งหนึ่งค่ะ การปิดฝาหม้อไว้นะคะ จะทำให้ไก่ของเราสุกทุกชิ้นนะคะ สุกพร้อมๆกัน แล้วก็สุกง่าย แล้วก็สุกเร็วค่ะ ปิดฝาไว้สักครู่นะคะ ก็เปิดฝาขึ้นมาได้เลยนะคะ ช่วงนี้เราใช้ไฟกลางค่อนไฟแรงนะคะ เราก็จะพลิกดูนะคะ พลิกดูว่าไก่ของเราสุกทุกชิ้นหรือยัง ปิดฝาไว้อีกรอบหนึ่งค่ะ รอบนี้จะไม่นานนะคะ ไก่ของเราก็สุกเหลืองทุกชิ้นแล้วค่ะ เราก็เบาไฟลงนะคะ แล้วก็เทน้ำมันออกได้เลยค่ะ จะสังเกตได้นะคะว่าน้ำมันของเรานะคะ ตอนเทออกจะมากกว่าตอนที่เราใส่ครั้งแรกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำซอสลงมาใส่นะคะ ตอนนี้ให้เราเปิดไฟแรงนิดนึงค่ะ ใส่ซอสแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันกับน่องไก่ของเราเลยนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าวิธีนี้นะคะ หอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยค่ะ เบาไฟลงได้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่พริกไทยเลยค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ ไก่คั่วซอสของเรานะคะ หอมแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ จินตนาการรสชาตินะคะของแมลงทอดนะคะ กลิ่นหอมแบบนั้นเลยค่ะ ตอนที่เขาใส่ซอสนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ลองทำรับประทานกันดูนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆนะคะ หอมซอสมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ